เนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ และในลำดับนี้ ขอประทานโอกาส ให้พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม
พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด พร้อมด้วยคุณพัชรพรยิ้มแย้มภริยา และข้าราชการตำรวจในสังกัด มีความประสงค์ที่จะสร้างพระพุทธรูปประจำหน่วย ปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัย เพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหน่วย เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ข้าราชการตำรวจในสังกัด และประชาชน ในการมุ่งทำความดีเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม และเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบไป จึงได้กราบทูลเจ้าพระคุณสมเด็จ พระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อขอประทานตั้งชื่อพระประจำหน่วย และขอประทานพระอนุญาตเชิญพระอักษรพระนามย่อปอป.ประดิษฐานที่ฐานพระพุทธรูปประจำหน่วย ขอนมัสการด้วยความเคารพ อย่างสูงยิ่ง
แผ่นศิลาฤกษ์ของพระสัมพุทธมุนีศรีประชานาถ
ตั้ง ถอนที่บอก
ให้แกหยิบ ดอกไม้จะไปโรย
<laughs>
แล้วนะครับพิธีจะ ต่อเนื่องจากการเททองหล่อพระก็คือการสามสีที่เสาเอกนะครับ นอกจากท่านประธานในพิธีรัตนศรีสมบัติคุณละออตั้งคารวะคุณผ้าสามสีที่เสาเอกนะครับ
จับแขนท่านเลยจับแขนท่านเลยท่านตีแล้ว จับครับจับนะตอนนี้จับนะจับด้วยกันนะ จับนะครับจับนะครับ พอแล้วพอแล้วแผ่นหนึ่งวางเลย จะเอาแบงค์อะไรใส่ได้นะ เหมือนสร้างหอพระไปด้วยนะ ใครจะทำบุญใส่ในนี้เลยแบงค์อะไรใส่ได้เลยเหมือนร่วมสร้างหอพระไปด้วย กันทั้งหมดเลย
ครับในขณะนี้เจ้าพระคุณสมเด็จหลังจากที่ ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่จะร่วมทำบุญนะครับมี อย่างนี้จะได้ผูกผ้าสามสีพร้อมทั้งผ้าขาวม้า ที่ ครับ ที่ ก็เรียนเชิญท่านได้ร่วมกันผูกที่เสาเอกนะครับ ปราบปรามยาเสพติดแห่งนี้ตามลำดับนะครับ
โย โห หิชยาสุชยมัง อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเล เกตาพระพุทธานังอาคาปันโต